สวัสดีครับนะก็อยู่กับผมทีเอโตนะครับผมวันนี้เรามาถึงนี่เลยนะ นี่ดาบ Kamen Rider Blade นะครับผมนะก็เป็นซีรีส์ Kamen Rider ที่ คูกะอาคิโตะริวคิไฟเบรดนะครับผมต่อจากไฟนั่นเองนะท่องกันอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> นะฮะก็เป็นครั้งแรกนะที่เรามารีวิวซีรีส์ มาสไรเดอร์ Blade นะครับผมก็เป็นเรื่องของไพ่นะพระเอกตามเก็บ undead หรือเปล่าใช่ไหมนะ พวก undead เนี่ยแหละแล้วก็ผนึกไว้ในไพ่นะครับผมนี่ไพ่แบบนี้เนี่ยก็ เนื้อเรื่องสนุกมากๆเลยนะครับผมแต่ก่อนนะแล้วก็เทคโนโลยีของการทำของเล่นเนี่ยมันโหดมากๆจริงๆนะดาบก็ใหญ่มากนะ DX สมัยนั้นนะครับผมไปได้มานะฮะคือจริงๆได้มานานแล้วนะครับผมมันก็เป็นของน้านี่แหละนะครับนะฮะจุดนี้นะโอเคนะครับผมก็ คือมันเป็นของที่เรียกได้ว่าอาจจะเก่าเลยแหละนะฝุ่นนะ <laughs> นะแล้ววันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูกันนะครับผมสำหรับใครที่มีดาบของ Masked Rider Blade นะครับ ตัวนี้ผมมีการ์ดด้วยนะมันเป็นการ์ดแบบว่าก็คือตั้งนานแล้วแหละนะครับ อันนี้ก็มีต้องเรียงก่อนเนาะคือไพ่เนี่ยเขาจะเป็นไพ่สำรับจริงๆเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นการ์ดที่เอาไว้ผนึกใช่ไหม ถ้าผิดพลาดประการใดครับขออภัยด้วยนะฮะมีการ์ดนี้นะครับผมแล้วก็การ์ดไว้สำหรับแปลงร่าง นี่ change นะฮะแล้วก็เรียงเลย แล้วก็อันที่2เป็นไพ่ slash นะครับผมตัวนี้เราได้จากการผนึก สัตว์ประหลาดหมดเลยนะไพ่ slash ก็เป็นไพ่เอาไว้ฟันนะครับผม แล้วก็มีไพ่อะไร ไพ่ beast สัตว์ป่านะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะฮะเพราะว่าไม่อันนี้ tackle เอาไว้แบบพุ่งชนควิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> นะครับก็แล้วเบอร์5อยู่ไหนเบอร์5นี่การ์ดคิกนะครับผมเป็น undead ตะกแตนนะเอาไว้กระโดดเตะนะครับแล้วก็นี่ Thunder เอาไว้เพิ่มพลัง นะครับผมแล้วก็มี Thunder แล้วก็มี อะไรวะ Thunder มันเลข6 Metal นี่ก็เหล็กนะครับผมเอาไว้แบบว่าเพิ่มเกราะแข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ Magnet แม่เหล็กนะครับแล้วก็ Mark เนี่ยมาสไรเดอร์ Mark นี่แหละอันนี้แหละเอาไว้เพิ่มความเร็วนะฮะ แล้วก็มีนี่ Time ครับผมแล้วก็มี แจ็คแมมคิงนะ Episode Fusion แล้วก็ Evolution ตัวนี้ก็ต้องไปเล่นอีกอันหนึ่งโอเคเราจะมาสอนเล่นกันสำหรับใครที่ซื้อ DX เป็นกล่องนะครับผมซึ่งกล่องไม่มีแล้วมันก็จะมีการ์ดเป็น combo ไว้ให้อยู่แล้วนะสำหรับเด็กๆที่เล่นไม่เป็นเล่นแบบว่าเอ้ยฉันจะใช้การ์ดไหนดีเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับผมก็ นี่นะฮะ ก็จะมีอยู่2โหมดด้วยกันนะฮะตัวสวิตช์เนี่ยแบ่งเป็นโหมด A แล้วก็โหมด B นะครับผม ตัวนี้ปิดก่อนโหมด A ครับ แล้วก็ไปโหมด B เรามาดูความแตกต่าง แป๊บนึง <laughs> โอเค อันนี้คือค่าเลข0ใช่ไหม หันไปทางด้านนี้อ่ะ นี่คือค่าเลข0แล้วก็ตรงนี้คือค่าตัวเลขนะ สวิตช์จ๋าคำหาสวิตช์ โอเคอันนี้คือเป็นค่าที่เอาไว้อ่านตัวค่าการ์ดเลยนะครับผมค่าการ์ดอ่านค่าการ์ดอย่างเดียวอย่างสมมติการ์ดนี้บอกว่าพลังมัน400ใช่ไหม พอเราอ่าน slash ไป ก็จะเป็น0 2ตัวข้างหลัง400นะครับผม แล้วก็อันนี้ นี่คืออ่านค่าการ์ดอย่างเดียว โหมด B โหมด B เนาะ โหมด B โหมด B ก็จะเริ่มต้นที่ point 5,000 นะครับผมแล้วก็โหมด B นี่เป็นเรื่องของค่า point ที่เอาไว้ใช้การจัดสรร point อย่างเช่นอันนี้400ค่าพลัง400เราใช้ไป400มันจะลด เห็นไหมลดไป400เหลือ 4,600 เมื่อกี้คือ 5,000 00 นี่คือนับเขานับเป็น 00 คือ 5,000 เริ่มค่าที่ 5,000 แล้วสมมติถ้าเราจะเพิ่มค่าเราใช้นี่ การ์ดฟิวชั่น ได้ไหมได้ โอเคฟิวชั่นจะบวก 2,400 นี่เห็นไหมมีการบวกค่าไว้อยู่บอกไว้อยู่ตรงมุมนี้นะครับผมหรือจะใช้การ์ดนี้ก็ได้ การ์ดนี้บวก 2,000 แอบูโซนเนี่ย สุดที่ 9,999 ครับผมแล้วก็บันทอนค่าไปเรื่อยๆนะ อย่างเงี้ยบีท600ก็เหลือ 1,300แล้วก็เวลาเรากดเนี่ยมันจะค้างหมด มันจะค้างหมดเลยนะครับผมแล้วก็มาหมุนค่าให้เราดู ว่ามีเท่าไหร่นะ แล้วก็ตัวดาบมีอะไรอีก ตัวดาบก็มีให้เราใส่การ์ด นี่ เห็นไหม โคตรเท่อะนะครับผม แต่คือ ตอนนี้โต๊ะเล็กมากอะ <laughs> นะก็จะมีให้เราใส่การ์ดนะครับผมแต่ว่าผมจะไม่ขอใส่นะในเนี้ยเพราะว่าผมจะต้องมาไอ้นี่ให้ดูไงแต่ถ้าเกิดเราเล่นอ่ะเราจับอย่างนี้ใช่ไหม เราจับงี้แล้วเรามาดูการ์ดเนี้ยเราเปิดเนี้ย มันก็โอเคนะการออกแบบคือเราดูได้หมดแหละว่าการ์ดไหนเราก็สไลด์มาเลยผมใส่ให้ดูก่อน อย่างอันนี้ เราใส่อย่างนี้ใช่ไหมใส่ทุกอัน มันก็จะดูได้ว่าเอ้ยฉันจะเลือกอันไหนดีวะ ผมจะเลือกอันไหนดีนะครับโอเคดังนี้เราจะไม่นะครับผมเราจะไม่เลือกนะเราจะมา สอนวิธีการเล่น combo แล้วก็รีวิวไปพร้อมๆกันนะครับผม combo หลักๆนะฮะของตัวนี้ก็ในเรื่องเนี่ยมันจะใช้การ์ดถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณ4ใบแต่การ์ดอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะผมสำหรับการเลือกใช้ที่จะต่อสู้กับปีศาจสัตว์ประหลาดเนี่ยเห็นไหมมันเก่าแล้วเห็นไหม <laughs> โอเคนะก็จะมีการ์ด slash ไว้สำหรับฟันดาบนะครับผมการ์ด kick ไว้สำหรับกระโดดเตะ การ์ด thunder ไว้เพิ่มพลังนะครับแล้วก็การ์ดหมัดนะครับเรามาดูกันว่า4การ์ดนี้มันสุดยอดขนาดไหนนะโอเคถ้ามีเวลาอาจจะรีวิวตัวอื่นในซีรีส์ Master Blade ด้วยนะครับโอเคนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ slash ก่อนนะฮะ โหมด A ก็อ่านค่าปกติ นะแล้วก็มีคลิก คลิกนี่ต้อง1,000อ่ะ ครับผมโอเคแล้วก็ Thunder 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 ก็มีมัก มาฮะ มาฮะเราจะเริ่มที่การใช้ combo ฟันดาบนะผมก็มี การ์ด slash ใส่ slash ไปก่อนฮะ Slash Thunder เอาละ1 2เป็นไงล่ะครับ นี่ฮะเราก็จะได้ท่า Lightning do Slash แล้วก็นี้ท่าฟันปกติ Lightning คือ Slash นะครับผมอันนี้ก็คือการฟันที่มีสายฟ้าออกมาแล้วต่อมาครับเราจะใช้การ์ดคลิกนะครับผมกับ Thunder เริ่มที่คลิกก่อนเลย คลิกคือ แล้วก็ Thunder ตัวนี้แหละครับที่จะเป็นท่า Rider Kick เอาละ1 2 3 Lightning คือ Blaze นะครับผมนะโอเค ต่อมาครับก็เป็น combo อันสุดท้ายนะก็เพิ่ม Mach เข้าไปครับผมก็เป็น Kick Thunder Mach นะครับผมโอเค ตัวนี้ก็จะมีการ Rider Kick ที่แรงกว่าปกติ แล้วก็ Thunder แล้วก็ Mach เอาละ เราก็จะได้ Lightning คือ Sonic นะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมหลายคนจะถามว่าไอ้พี่แล้วเป็น Slash Thunder และ Mach ไม่ได้เหรอครับ มาลองดูกันนะ Slash Thunder สองอันนี้จะกลายเป็น Lightning คือ Slash นะครับผมแต่ว่าเราจะเพิ่มมาเข้าไป มันก็จะอ่านชื่อปกติแล้วก็ไปใส่เอฟเฟกต์อะไรเอาแล้วก็ฟิวฟ้าฟ้าฟ้าอะไรของเราไปนะโอเค เอาไปสุดเลย นะเดี๋ยวเราจะลองการ์ดแปลกๆกันบ้างนะการ์ดแปลกๆที่ผมมีก็จะมีอันนี้ นี่เอาไปจับอันเด็ก <laughs> เฮนชิน ไม่มีค่านะครับนี่ evolution นะ evolution โอ้ evolution ก็บวกเหมือนกันนะครับผม การ์ด evolution ก็สามารถบวกได้เหมือนกันนะการที่จะเป็น king นะโอเคแล้วก็มี change นะ change ไม่มีค่านะรู้สึกจะศูนย์ <laughs> โอเค เมื่อกี้คือ เวลาเราไอเนี้ยต้องดันการ์ดหน่อยนะครับผมเพราะมันจะได้ผ่านตัวสแกนเนาะเมื่อกี้มันไม่ผ่านมันข้ามไปเลยมันก็ตึ๊ดตึ๊ดโอเคแต่ว่าคือพูดถึงว่าความคงทนของเล่นเนี่ยแม่งสุดยอดอ่ะจริงๆนะครับผมมันสุดยอดมากนะแล้วก็โชคดีด้วยที่ผมมีครบนะจ๊ะไอ้ combo ทั้งหมดการ์ดทั้งหมดนะ ก็ ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับการติดตามรับชมนะวันนี้เบสอย่างเดียวนะครับผมวันนี้ทีโตก็ต้องขอลากันไปก่อนหากใครชอบนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ทีโตไปแล้วครับผมสวัสดีครับ